สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะ ATL Recovery นะครับผมวันนี้อีกหนึ่งคลิปที่น่าสนใจก็คือเป็นเรื่องของการกู้ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์สำหรับที่มันมีความจุสูงๆครับประมาณ 8 เท 10 เทขึ้นไปนะฮะ ตัวนี้ 16 เทราไบต์นะครับผมสำหรับใครที่ อาจจะยังไม่เคยเห็นว่าภายในของฮาร์ดดิสก์เนี่ยที่มันจุสูงๆเนี่ย มันทำงานยังไงก็ต้องบอกก่อนว่า คือการกู้ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ที่ความจุสูงๆตั้งแต่ 10 เทขึ้นไปเนี่ย ลักษณะการกู้ข้อมูลจะเปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง เพราะว่า เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย ทางบริษัทผู้ผลิตเนี่ยจะใช้การนำตัว สารฮีเลียมมาอัดบรรจุเข้าไปเพื่อให้ฮาร์ดดิสก์ทำงานได้นะครับ โดยใช้ ตัวจานแม่เหล็กภายในที่มีแตกต่างจากเดิมไม่มากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวข้อมูลข้างในมันจะเก็บกันอย่างแบบแน่นหนามากนะฮะ สำหรับคนที่ทำตก ทำกระแทกหรือว่าไฟกระชากเนี่ยโอกาสที่จะกู้ได้เรียกได้ว่า 50-50 เลย มันจะไม่เหมือนกับฮาร์ดดิสก์ความจุต่ำๆ ก็ฝากเอาไว้ใครที่จะซื้อฮาร์ดดิสก์นะฮะถ้ามันเป็นฮาร์ดดิสก์ตัวเดียวเนี่ยแล้วจุสูงๆแบบลูกค้าท่านนี้ก็คือ 16G เนี่ย 16 เทเนี่ยผมแนะนำว่า มันค่อนข้างเสี่ยงพยายาม backup แล้วกันครับ หรือว่าถ้ามันจำเป็นจะต้องใช้ฮาร์ดดิสก์ที่ความจุสูงๆจริงๆ แนะนำให้ใช้เป็นเครื่อง NAS ที่มีการสำรองแล้วใส่เป็นสักตัวละ 4 เทดีกว่านะครับ 4 เท 4 ตัว 16 เท ปลอดภัยกว่าทำ RAID 5 นะครับ แต่ถ้าเราใส่ 16 เทตัวเดียวเลย อย่างนี้ถือว่าความเสี่ยงสูงมากๆนะฮะ แต่ว่าตัวนี้โชคดีที่ว่าลูกค้าทำตกปุ๊บลูกค้าเสียบปุ๊บแล้วเห็นไม่ขึ้น drive ลูกค้าส่งเข้ามาทำการกู้ข้อมูลทันที อันนี้ถือว่า เราก็ได้ไฟล์กลับมาพอสมควรนะครับ แต่ก็เสียไปเยอะอยู่ ได้กลับมาประมาณ 50%จากข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ 8 เทนะครับ ตัวนี้ผมคงไม่สามารถเปิดให้ดูได้เพราะว่า เราเข้าห้องแลบเรียบร้อยแล้ว การกู้ข้อมูลในห้องแลบเนี่ยสำหรับฮาร์ดดิสก์จุสูงๆมันจะต้อง ใช้ อากาศในการช่วยกู้นะครับ มันจะไม่สามารถทำแบบเดิมได้ ก็ทำให้การกู้ข้อมูลในรุ่นใหม่ๆ ยากขึ้นไปอีก นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่ ใช้ฮาร์ดดิสก์ความจุสูงๆแบบ 10 เทขึ้นไป แล้วก็มีอาการเรื่องของการเสียฮาร์ดแวร์ ผม ขอบอกเลยว่าห้ามแกะเองเด็ดขาดเพราะแกะนิดเดียวก็คือทำให้ภายในเสียทันทีนะครับ แล้วการแกะยากมากๆ เพราะว่า ตัวฮาร์ดดิสก์เองเนี่ยผู้ผลิตทำมาไม่ให้แกะเลย เพราะว่าเขาจะเอาตัวเนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยครอบทับ ก็คือมันจะปิดหมดเลยนะ มันจะไม่ให้เราเห็นน็อตเลย เราต้องค่อยๆเลาะเอาอลูมิเนียมออกเนี่ย ก็จะเห็นอยู่ว่ามันมีรอยคมๆอยู่ นะครับ ก็คือเขาตั้งใจเลยว่าไม่ให้แกะเด็ดขาดเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าสารตัวนี้มันอันตรายหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงฝากไว้ครับ ก็อาจจะมีคนใช้ แล้วก็มีคนที่ทำเสียมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ทุกวันนี้ความจุสูงๆ มันจะมีออกมาเรื่อยๆ หลายรุ่นนะครับ ฝากไว้ ก็แค่นี้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฮาร์ดดิสก์เสีย อย่าลืมติดต่อ ATL Recovery ครับผมปรึกษาฟรีแล้วก็เสนอราคาก่อน ถ้ากู้ไม่ได้เราจะไม่คิดเงินนะฮะ ตัวนี้ใช้เวลาแกะเนี่ย ถ้าแกะอย่างเดียว ก็น่าจะประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับ แกะไอตัวอลูมิเนียมออกเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้ากู้ไม่ได้เราก็จะไม่คิดเงินเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ มีปัญหาสอบถามได้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากนิดนึง สอบถามใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะ detail ไว้ มี Line มี Facebook มีเบอร์ติดต่อนะครับ สะดวกติดต่อเข้ามาได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ สวัสดีครับ